เดินผมเนี่ย แข่งก็ละ
แมตช์ที่ แปดร้อยสิบสอง ประเภทมือ Primary บี เจ รอบ สามสิบสองทีมสุดท้าย คุณฟลุกและคุณเอิร์ธจากทีมตีเรื่องลายพบคุณปาล์มและคุณปานจากทีมเฟรนชิพแบดมินตัน ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบเอ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณกิ่งแก้วครับ แมตช์ที่ แปดร้อยสิบสอง ประเภทมือ Primary บี เจ รอบ สามสิบสองทีมสุดท้าย คุณฟลุกและคุณเอิร์ธจากทีมตีเรื่องลายพบคุณปาล์มและคุณปานจากทีมเฟรนชิพแบดมินตัน ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบเอ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณกิ่งแก้วครับ
ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยสวย ลิกไป นิดเดียว สวย เอาใหม่ไปเลย เข้าเลยรูปไหม
ฮะ
เข้าเลยรูปไหม
ไปที่เรียนไปด้วย ไปก็เล่นทางก็
ขอบคุณไม่ได้ได้อยู่หลังเลย
ก็พอเล่นได้ เออ
ไม่เกี่ยวกันนะดู เออ โอ้ยสวย
เล่นไหมนะ
ต้องสื่อกับคน
ฮะ
ต้องต้องให้คนคนหนึ่งหรือว่าไง
ตัวคุณน้องก็ยืดอยู่นู้นเลย ถ้ายืนกลางก็ยืดอยู่นู้นเลย
ไม่ออก ไม่ออก
อืม
เท่าไหร่อ่ะ เจ๊เจ๊แกอยู่ห้องน้ำ เป็นไง พี่โอ
เหรอ
นี่เซตอะไรเนี่ย
ทีแรก
แรกอยู่เลย
สิบเอ็ดแต้ม เขานำไปสิบเอ็ดแต้ม พักครึ่งพักครึ่งครึ่งเซต
ซูซีนนะ
ในสนามที่ห้า
ใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียง
แมตช์ที่แปดร้อยสิบสาม ประเภทคู่มือ เอ็ม พี ลบ คุณอมรเทพ คุณธนากร จากทีม อาร์ เอส หนึ่ง ร้อยหนึ่ง พบกับทีม เอ้ย พบกับคุณเกียรติศักดิ์ คุณจรัส จากทีมหมูกรอบเขียวเหนียวเน่าอร่อยชัวร์ ลงทำการแข่งขันในสนามที่ห้า ในสนามที่ห้า แมตช์ที่ แปดร้อยสิบสาม ประเภทคู่มือ เอ็มพี
ตายก็เล่นอย่างนี้
ลบ คุณอมรเทพ คุณธนากร จากทีม อาร์ เอส หนึ่งร้อยหนึ่ง พบกับคุณเกียรติศักดิ์ คุณจรัส จากทีมหมูกรอบเขียว เหนียวเน่าอร่อยชัวร์
อ่า
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ห้า กรรมการผู้ตัดสินคุณน็อต
เหลือเหลือได้ ไม่รีบหรอกครับ ไม่กลัวกลัวได้ครึ่งลูกไม่พอแค่นั้น
เจ๊ยกไม้เลย ป้องได้ป้องได้
เอาแค่ลูกพอแค่ลูกพอ เหลือให้หนูเหลือให้หนู พ่อกับแม่จบแล้ว เมื่อวานจะได้เข้ารอบไหมล่ะ ได้ได้เข้ารอบไหม ไม่ อ๋อจบแล้ว เดี๋ยววันนี้วันนี้ได้มาแข่งวันนี้มาแข่ง อ๋อ
มือขอมือขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ได้
นิดเดียวพี่มิก
แล้วแม่แม่เมื่อเช้าแม่ยิงตัวใหญ่นะ ใหญ่กว่านี้อีกเหรอ อายคู่ ใหญ่กว่า อายคู่โหตัวก็เริ่ม สู้ได้สู้ได้สู้ได้
พี่มิกฉีกมา
ในสนามที่ สิบสาม แมตช์ที่ แปดร้อยสิบสี่ ประเภทคู่มือ เอ็น ที ลบ คุณเชิดพงศ์คุณณัฐพร จากทีมมีชัยชัยชนะ พบกับคุณพิเชษฐ์คุณวุฒิไกรจากทีมคงนคร ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสาม ในสนามที่ สิบสาม แมตช์ที่ แปดร้อยสิบสี่ ประเภทคู่มือ เอ็น ที ลบ คุณเชิดพงศ์คุณณัฐพร จากทีมมีชัยชัยชนะ พบกับคุณพิเชษฐ์คุณวุฒิไกร
แล้วพื้นไม่สั่น
จาก จากทีมคงนคร
รู้ว่าพื้นมันสั่นไหม
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสาม กรรมการผู้ตัดสินคุณเซฟ ขอให้นักกีฬามาพบกรรมการที่
มือวิ่งได้เว้ยแต่ว่า
หน้าเวทีครับ
ต้องวิ่งเหรอ
ถึงบอกว่ามันเปลี่ยนสาย แบบ ที่วิ่งยืนตีอย่างเดียว แล้ว เดี๋ยวมือหน้าที่ไม่ยอมลงตีนะ สู้ยากคนเล่นมือสูงเขา ลากเป็นก็โดน
ยกไม่ได้เลยครับเลย ตีล้อหนาเนี่ยดีกว่า เออล้อหนาเอออ่าเห็นไหมล่ะ ล้อหนาเนี่ยดีกว่า ตีถึงไม่ต้องกลัว เออหนักแง่แง่ เออน่ะแค่นั้นพอ
พี่บิ๊กอีกทีนึงเออนั่นแหละ
ไม่ต้องถึงแค่นั้นพอ
ที่เดิมที่เดิม
เออแค่นั้นพอ
เออ
ไปเลย เฮ้ยโอ้ อ้าวเดี๋ยวก็ไม่ได้เห็นก็ไม่ได้
มือไม่วิ่ง
มันมีเวลาวิ่งอยู่ไม่เป็นไร
มีอยู่มีเวลาวิ่งดิ
คนเดียว
เดินทางไปทาง อย่าไปกลัว
ไม่ต้องวัดกับน้องเลย หยอดวัดกับน้องเลย
เออหยอดหน้าเดียวกันเลย
เออ แต่เจ๊ต้อมจะวิ่งไหม
บิ๊กจะเร็วกว่าจริง มือหน้าไม่ดักไม่อะไร
แต่เขาเก่าไงแบบว่าแล้วไม่พี่บิ๊กอะโยนมากลางแล้วเราอะแยกกันแยกหน้าหลังเขาก็เลือกได้ว่าเราจะไปฝั่งไหนเขาเป็นคนคุมบิ๊กก็โยนเสียกลับมากลางอยู่ดี คือกินแล้วได้ถึงสิบแต้มแบบนี้
วางเป็นเยอะ
ถ้าป่าอยู่
เขาเล่นเป็นผู้ชายเขาเล่น
ป่าอยู่ ป่าอยู่
ไม่ถ้าเรายัดมาแต่ข้างหลังเขาจะคุมเรา
เล่นตี ได้ครับเลย
แล้วพี่บิ๊กก็คืออยู่แต่ตรงกลางเขาก็จะเลือกได้ว่าเราจะไปไหน โอ้โหเสิร์ฟ ออกแรงหลายๆไป
เขาเล่นเก่งนะคนนี้
เขาเล่นเดี่ยวอะก็
น้องลูกเขามาแจมไม่เก่ง
ต้องให้เรามาจิ้มจิ้มบ่อยๆอะเราจะพัฒนาจากข้างหลัง
ช็อตไม่ได้เลย
ถ้าได้เราก็ ไปเหมือนกันนะ
ได้ก็ขาวเปี้ยเหมือนกัน
เออ เขาเล่นต่อยอยู่แต่มันฉีกหนี
เอา
เออ มาลุ้นมาลุ้นเลย ไอ้กองเชียร์ได้เฮหน่อย
โอ้ชีวิตเสิร์ฟแบบว่า
เออเอาอย่างเงี้ยเออได้แล้วต้องแบบนี้เลย ต้องโยกต้องโยก ลากเข้าไปซ้ายขวาก่อนนะ เลย
เจอกันเองไอ้เหี้ยรู้จักกันสองคู่สองคู่เนี่ยเจอเจอกันเอง รู้จักกัน
เนี่ยคนละฝั่งเนี่ย <laughs>
เขาไม่ได้ซื้อซื้อขวดเดียวกันหรอมันมาเจอกันเอง ลุงน้อยตอนแข่งตอนเช้าแค่รอบสามสิบสองไปเลย เขาก็ลงคนละทีม ขึ้นคนละเลย อืมพี่บิ๊กไม่ใส่เลยเนี่ย อาจารย์ก็เสิร์ฟเที่ยแล้วแต่พี่บิ๊ก
ไม่แนะนำ ทีเขาคนเล่นไม่รู้หรอก
ใช่คือมันคือบอกไปแล้วแต่ว่าบางทีเอาทีรู้ ความจริงตัวที่จริง บิ๊กอะ
บิ๊กแกเร็ว
แต่พอมาแข่งทีไรก็อย่างนี้ตลอดเลย
แกเป็นมือหน้า พอมายืนหลังก็ คนละเรื่องเลย มือหน้ามือหน้าทั้งคู่คู่กันก็ถึงเป็นเนี่ย
แต่ก่อนนั้นอะ ไม่แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะที่ลงเป็นมือหน้าไอรายการซ้ออะที่ลงกับพี่อาร์มอะ ก็ได้มือหน้าเล่นที่ไหนก็ไม่รู้ แปลก
มือหน้ากัดฟันวาง มือยกให้ให้มันโดน ขนาดเก่งตีไปขำไป จะรั่วดู นี่ตักกันตีไปขำเรียบร้อยเลย เอามือ
ไม่แล้วคู่เนี้ยเหมือนโค้ชไม่ค่อยได้หมายถึงว่าพ่อบอกอะไรไป อะไรก็เหมือนกัน
ถึงบอกไงว่า ลงแข่งตลอดใช่ใช่ว่าแต่นั่น ถ้าฝีมือยังไม่ชัวร์ยังไม่อะไร หาแข่งหาเสียทุกภาพทุก
แต่พี่บิ๊กอะใช้อะไรก็ลงหมดแต่ว่าไม่เคยมาซ้อม ความฟิกไว้ แต่ที่จริงอะโค้ชต้องอะ
เรื่องตีเอาฮาตี ไม่เอาฮา แม่งเล่น
แล้วแม่งคนจัดมือที่จัดไอ้ต่างกับ กูเกิลมาอยู่มือเดียวกัน
คู่คู่พี่น้องเหรอใช่ไหม
พี่อะ ไอ้ต่างเนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้ เนี่ยไอ้น้องต่างเนี่ย กับไอ้กูเกิลน่ะ มันคู่กัน
เมื่อวาน เมื่อวานเห็นเห็น
แม่งมาอยู่ไฟเอ้ยมาอยู่มือเดียวกันกันว่า
เมื่อไหร่
เซคอน ไอคอนบีพีก็มือเดียวกับไอ้ทางเอสอ่ะ น้องต่างน่าจะอยู่ประมาณ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เกินพีพีมาอันนึงอ่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เออ
วันกูเกิลกับน้องก็ไม่วิ่งเลยสัตว์ตีตีฟิวปึ๊ด
ก็นั่นแหละมันตี
ไม่วิ่งเลยเจอเยาวชนไม่วิ่ง
อุตส่าห์ไปเรียนกับโค้ชแท็กมา
ผมบอกว่าพลาดอยู่ไม่มีระบบการเล่นก่อนนะ
แมตช์ที่แปดร้อยสิบห้า ประเภทคู่มือ เอ็น พี ลบ ในสนามที่ สาม คุณเอส คุณเบส จากทีมเส้าหลิน พบกับคุณแดงคุณดอลลี่ จากทีมส้มไข่ ลงทำการแข่งขันสนาม สาม กรรมการผู้ตัดสินคุณบีมครับ แมตช์ที่ แปดร้อยสิบห้า ประเภทคู่มือ เอ็น พี ลบ ในสนามที่ สาม คุณเอส คุณเบส จากเส้าหลิน พบกับคุณแดงคุณดอลลี่ จากทีมส้มไข่ ลงทำการแข่งขันสนาม สาม กรรมการผู้ตัดสินคุณบีมครับ
สามพี่แดงเนี่ย
แมตช์ที่ แปดร้อยสิบหก ประเภทคู่มือเอ็นพี
แล้วไม่มีอะไรแล้วสนุกแล้ว
ลบ ในสนามที่แปดคุณเปียวคุณอาจากนักรบนิรนาม
อยู่ก่อนแป๊บนึงให้เกมให้พี่แดงวอร์มก่อน
พบกับคุณภูคุณอาจากแบดประทาย
เออเสิร์ฟแบบนี้แต่แรกแหละ
ลงทำการแข่งขันสนามแปด
เสิร์ฟนี้แต่แรกไม่ก็
กรรมการผู้ตัดสินคุณพล
ดีกว่า
แมตช์ที่ แปดร้อยสิบหก ประเภทคู่มือ เอ็น พี ลบ ในสนามที่ แปด คุณเปียวคุณอาร์ตจากนักรบนิรนาม พบกับคุณภูคุณอาจากแบดประทาย
ลูกหน้าจำไว้เลยว่าขาต้องถึง
ลงทำการแข่งขันสนามแปด กรรมการผู้ตัดสินคุณพลครับ
ถ้าขาไม่ถึงแล้วไม่เลี้ยวตียังไงแม่งน้ำหนักก็ไม่ได้
แมตช์ที่ แปดร้อยสิบเจ็ดประเภทคู่มือเอ็น
โดนพี่แดงแบบกูถึงบอกว่า
พี ลบ
ถ้าเป็นคนอื่นหยอดวางอ่ะกูจังหวะเดียวถึงแต่ของพี่แดงต้องสองจังหวะสอง
ในสนามที่หนึ่งคุณต้อมคุณฟิลจากอาร์เอสเค พบกับคุณปื้มคุณการ์ดจาก
คนวาง
อาร์ เอส เค
ต้องยาวกว่าเดิม
ลงทำการแข่งขันสนาม หนึ่ง กรรมการผู้ตัดสินคุณเวฟ แมตช์ที่หนึ่ง ขออภัยครับ แมตช์ที่ แปดร้อยสิบเจ็ด ประเภทคู่มือ เอ็น พี ลบ ในสนามที่ หนึ่ง คุณต้อมคุณฟิลจาก อาร์ เอส เค
เกมเร็วว่า
พบกับคุณปื้มคุณการ์ดจาก อาร์ เอส เค ลงทำการแข่งขันสนาม หนึ่ง กรรมการผู้ตัดสินคุณเวฟครับ
พี่แดงหา